โอ้
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ คณะครู และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ หนูเด็กหญิงอัญชิสากระบวนแสง
ผมเด็กชายทศวรรษถาวร
ผมเด็กชายยุคนเดชแก้วอ้ายครับ
ค่ะพวกเราทั้ง 3 คนนะคะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 35 ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 3 คนจะมานำเสนอโครงงานการออกแบบและเทคโนโลยีเรื่อง สัญญาณไฟจราจรข้ามถนนโดยอัตโนมัติ ด้วยชุดกล่องสมองกล IPST Microbox ค่ะ สำหรับแนวคิดและความเป็นมาของการทำโครงงานของเรานะคะก็คือ ในปัจจุบันนะคะ การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและสังคม มีแนวโน้มที่จะพัฒนาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันกับการเจริญเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ ผู้คนเลือกที่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นยานพาหนะในการเดินทางเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้พื้นที่บนท้องถนนเกิดการจราจรที่คับคั่งนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาอย่างมากมายในสังคมค่ะ ปัญหาทางข้ามด้านหน้าโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูนนะคะ เป็นปัญหาหนึ่งที่สำคัญในช่วงเวลาเร่งด่วนตอนเช้าและหลังเลิกเรียน ประกอบกับไม่มีสัญญาณไฟจราจรค่ะ จึงเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย จากการสังเกตการข้ามถนนทางม้าลายที่ใช้ในการข้ามถนนบริเวณประตูทางด้านทิศตะวันตก ที่อยู่ติดกับถนนลำพูนเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นด้านที่นักเรียนของโรงเรียนของเราส่วนใหญ่ใช้ในการข้ามถนนในช่วงเปิดภาคเรียน พบว่าบางครั้งเกิดอุบัติเหตุขึ้นจากการข้ามถนน ซึ่งเป็นผลที่นำมาซึ่งความเสียหายทั้งทางด้านร่างกายและทรัพย์สินนะคะ และถึงแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาอำนวยความสะดวกให้ในการข้ามถนน แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรก็ สามารถมาอำนวยความสะดวกให้ได้แค่ในเวลาราชการเท่านั้นนะคะ และในบางครั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรก็ติดภารกิจสำคัญอื่น ๆ ไม่สามารถมาอำนวยความสะดวกให้ได้ จึงเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งค่ะ จากปัญหาดังกล่าวนะคะ พวกเราได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยในการข้ามถนน จึงได้มีการศึกษาค้นคว้า และมีแนวคิดที่จะทำแบบจำลองระบบสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนอัตโนมัติ ด้วยกล่องสมองกล IPST Microbox นะคะ ซึ่งสามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติด้วยโมดูลตรวจจับระยะทางแบบอินฟราเรด เพื่อเป็นแนวทางหนึ่งในการอำนวยความสะดวกในการข้ามถนน เพื่อความปลอดภัยในการข้ามถนนของนักเรียนประชาชนโดยทั่วไป แล้วก็นักเรียนพิเศษนะคะ เช่นเด็กออทิสติก เด็กสมาธิสั้นที่ในปัจจุบันโรงเรียนของเราได้เปิดโอกาสให้เพื่อนๆเข้ามาเรียนร่วมกันค่ะ แล้วก็แนวคิดของเรานะคะ ก็ยังเป็นการแบ่งเบาภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อออกแบบและสร้างแบบจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนอัตโนมัติด้วยโมดูลตรวจจับระยะทางแบบอินฟราเรดครับ 2. เพื่อศึกษาหลักการทำงานของชุดกล่องสมองกล IBST Microbox ครับ
ค่ะ โดยโครงงานของเรานะคะ ก็ได้ใช้กระบวนการทางเทคโนโลยีทั้ง 7 ขั้นตอนในการดำเนินงานค่ะ ขั้นที่1นะคะคือขั้นของการกำหนดปัญหาและความต้องการ ปัญหาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทำโครงงานของเรานะคะ ก็คือปัญหาทางข้ามด้านหน้าโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นบริเวณที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ โดยวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือ การสร้างแบบจำลองระบบสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนโดยอัตโนมัติ ด้วยชุดกล่องสมองกล IPST Microbox ค่ะ
ขั้นที่2นะครับรวบรวมข้อมูลนะครับ จากปัญหาดังกล่าวนะครับ พวกเราได้วิเคราะห์และได้ใช้หลักชุดคำถาม 5W1H นะครับ 1. ปัญหาหรือสนองความต้องการคืออะไร คือการเกิดอุบัติเหตุจากการข้ามทางม้าลายหน้าโรงเรียนจักรคำคณาทรในช่วงเวลาเช้าและเวลาเย็นครับ 2. ปัญหาหรือสนองความต้องการเกิดขึ้นกับใคร เกิดขึ้นกับนักเรียนและคนในพื้นที่ครับ 3. ปัญหาหรือสนองความต้องการเกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นที่ทางม้าลายหน้าโรงเรียนจักรคำคณาทรครับ 4. ปัญหาหรือสนองความต้องการเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อมีคนต้องการข้ามถนนครับ 5. เพราะเหตุใดจึงต้องแก้ไขปัญหาหรือสนองความต้องการนั้น เพราะว่าจะได้ช่วยลดอุบัติเหตุจากการข้ามถนนครับ 6. จะแก้ไขปัญหาหรือสนองความต้องการได้อย่างไร คือ สร้างแบบจำลองสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในการข้ามถนนได้นะครับ ต่อไปนะครับ การแก้ไขปัญหาหรือสนองความต้องการครับ โปรแกรมที่พวกเราใช้นะครับฮาร์ดแวร์นะครับก็คือชุดกล่องสมองกล IBST Microbox ครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้นะครับก็คือ Google SketchUp กับโปรแกรม AVR Studio ครับ
ขั้นตอนที่3นะครับเป็นขั้นตอนของการเลือกวิธีการนะครับ ซึ่งพวกเราทั้ง 3 คนนะครับได้คิดวิธีการสร้างแบบจำลองมา 3 แบบจำลองครับ แบบจำลองที่ 1 สะพานลอย แบบจำลองที่ 2 ขุดอุโมงค์ใต้ดินสำหรับข้ามถนน และแบบจำลองที่ 3 สัญญาณไฟจราจรครับ และเมื่อพวกเรานั้นนำมาวิเคราะห์รูปแบบที่สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุขณะข้ามถนน ใช้งบประมาณที่น้อย และใช้หลักการทางสเต็มหรือการบูรณาการทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์มาบูรณาการร่วมกันครับ ผลปรากฏว่ามาเป็นแบบจำลองที่ 3 แบบจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนครับ ซึ่ง เราสามารถอำนวยความสะดวกได้ด้วยโมดูลตรวจจับระยะทางแบบอินฟราเรดครับทำให้การข้ามถนนสะดวกได้ยิ่งขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ เป็นขั้นตอนของการออกแบบนะครับ ซึ่งเราได้ออกแบบมีขั้นตอนการออกแบบอยู่ 5 อย่างนะครับ 1. การออกแบบแบบจำลองนะครับ เราได้สร้างแบบจำลอง ด้วยโปรแกรม Google SketchUp โดยในแบบจำลองนี้นะครับ ก็มีการติดตั้งแผงวงจร IPST Microbox อยู่ครับ 2. การออกแบบวงจร IPST Microbox นะครับ
3นะครับโครงสร้างการออกแบบการเขียนโปรแกรมนะครับ เริ่มต้นนะครับคือเมื่อมีคนมายืนอยู่ในระยะทาง 4-15 เซนติเมตรนะครับหน่วงเวลาไว้ 4 วินาทีนะครับ เมื่อคนยืนครบ 4 วินาทีนะครับ สัญญาณไฟจราจรฝั่ง คนข้ามนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และฝั่งรถวิ่งก็จะเปลี่ยนเป็นสี เหลืองและสีแดงตามลำดับครับ นับเวลาถอยหลัง 10 วินะครับ เมื่อเหลือ 3 วินาทีนะครับ จะส่งเสียงเตือนครับ และเมื่อทำงานจบครบนะครับ สัญญาณไฟจราจรฝั่งคนข้ามนะครับ จะเป็นสีแดง และฝั่งรถวิ่งก็จะเป็นสีเขียวครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะครับ ใช้โปรแกรม AVR Studio 4 ในการเขียนโปรแกรมนะครับ และใช้คำสั่งภาษา C นะครับในการเขียนคำสั่งชุดโปรแกรมครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ สร้างแบบจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนอัตโนมัติ ด้วยชุดกล่องสมองกล IPST Microbox ครับ ไปมะเหมียวไหม
ขั้นที่ 5 นะคะคือขั้นของการทดสอบนะคะ โดยเราได้แบ่งการทดสอบออกเป็น 3 อย่างค่ะ คืออย่างแรกนะคะ เป็นการทดลองวัดระยะห่างของโมดูลตรวจจับระยะทางแบบอินฟราเรดนะคะ เพื่อให้โมดูลตรวจจับระยะทางแบบอินฟราเรดสามารถทำงานได้โดยสอดคล้องกับคำสั่งในโปรแกรมนะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ เป็นการทดลองระยะเวลาการทำงานของระบบสัญญาณไฟ เพื่อให้สัญญาณไฟจราจรสามารถทำงานได้โดยสอดคล้องกับคำสั่งในโปรแกรมนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะคืออย่างที่ 3 นะคะ คือการทดสอบการทำงานของลำโพงขยายเสียง เพื่อให้ลำโพงขยายเสียงสามารถทำงานได้โดยสอดคล้องกับคำสั่งในโปรแกรมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคือขั้นตอนที่ 6 เป็นการปรับปรุงแก้ไขนะคะ โดยจากการดำเนินงานของเราทำให้เราได้พบว่าสายเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับแผงวงจรหลักมีขนาดสั้นเกินไปนะคะ เราจึงได้ทำการแก้ไขโดยการเชื่อมสายต่อเพื่อเพิ่มความยาว จากนั้นจึงได้ทำการทดสอบอีกครั้งค่ะ
ขั้นตอนที่ 7 นะครับ เป็นขั้นตอนของการประเมินผลนะครับ ซึ่งจากการทดลองข้างต้นแล้ว ทำให้เราได้ทราบว่าแบบจำลองสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนอัตโนมัติด้วยชุดกล่องสมองกล IPST Microbox นั้น สามารถช่วยลด ความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุขณะข้ามถนน ใช้งบประมาณที่น้อยและใช้หลักการทางสเต็ม ครับ
ก็ลำดับต่อไปนะคะ พวกหนูจะสาธิตการทำงานของแบบจำลองของเรานะคะ โดยเมื่อเริ่มระบบการทำงาน เราจะกำหนดให้สัญญาณไฟจราจรฝั่งรถวิ่งนะคะ ฝั่งรถวิ่งนะคะ ให้เป็นสีเขียว และสัญญาณไฟจราจรฝั่งข้ามถนนให้เป็นสีแดงนะคะ เมื่อมีคนมายืนอยู่ในระยะที่เรากำหนดเอาไว้คือ 4-15 เซนติเมตร เป็นเวลา 4 วินาทีนะคะ เราจะระบบนะคะก็จะ เปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรฝั่งรถวิ่งให้เป็นสีเหลืองและสีแดงตามลำดับนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรฝั่งข้ามถนนให้เป็นสีเขียว เพื่อให้คนสามารถเดินข้ามถนนไปได้ภายในเวลาที่เรากำหนดไว้คือ 10 วินาทีนะคะ และเมื่อเหลือเวลา 3 วินาทีสุดท้าย ระบบก็จะทำการส่งเสียงเตือนจากลำโพงขยายเสียงนะคะ เพื่อให้คนสามารถ เดินข้ามถนนไปได้ภายในเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ จากนั้นเมื่อเวลาหมดลงแล้วค่ะ ระบบก็จะหยุดการทำงานเป็นเวลา 5 วินาทีนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนข้ามถนนบ่อยจนเกินไป ซึ่งเวลาที่เรากำหนดไว้ในที่นี้นะคะ เป็นการเขียนโปรแกรมเพื่อความรวดเร็วในการนำเสนอ แต่ว่า สำหรับการนำไปใช้ในพื้นที่จริงเนี่ยเราจะต้องทำการหาข้อมูลเกี่ยวกับ ข้อมูลของผู้ข้ามถนนในแต่ละวัยนะคะ แล้วก็ผู้ข้ามถนนที่มีความพิการมาใช้เป็นตัวกำหนดระยะเวลาในการข้ามถนนค่ะ และในพื้นที่จริงนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ มา ใช้ทดแทนพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ ก็พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เชิญท่านคณะกรรมการแนะนำนะครับ โครงงานของเด็กๆ จากโรงเรียน จักรคำคณาทรจังหวัดลำพูนครับ ขอเชิญท่านคณะกรรมการครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็เชิญชวนทุกท่านได้ ให้กำลังใจลูกๆ โดยการปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ เยี่ยมมากครับลูกครับ แต่ตามสถานการณ์ที่จัดเนี่ย ถ้า หลักตรงนี้เนี่ยมันใช้ ในการคอนโซลการควบคุมได้ระยะกี่ระยะทางเท่าไหร่ได้ เท่าไหร่นะ
ที่เราเขียนโปรแกรมไว้นะคะคือ 4-15 เซนติเมตรค่ะ
อ๋อโอเค แล้วทีนี้ในกรณีที่สมมุติว่ามีคนข้ามพร้อมๆกันหลายๆคน เรามีวิธีการที่จะพัฒนายังไงนะ
ก็คือเราถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่จริงนะคะ เราจะต้องศึกษาว่า ในพื้นที่นี้เนี่ยมีคนข้ามแบบว่าทีละมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องนำมาใช้ในการกำหนดระยะเวลาที่ใช้ข้ามถนนคือในแบบจำลองเราเป็น 10 วินาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในพื้นที่จริงที่มีคนข้ามเยอะเนี่ยอาจจะขยายเวลาจาก 10 เป็น 15 เป็น 20 อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ในกรณีที่ เป็นฤดูฝนก็สามารถที่จะใช้แผงโซลาร์เซลล์เหรอ
อ๋อ
แผงอะไร
แผงโซลาร์เซลล์นี่คือตอนนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าเป็น
ไม่ที่ คิดไว้ต่อยอด
อ๋อค่ะ
ไม่ลูกพูดต่อสิ
ก็คือแผงโซลาร์เซลล์คือที่เราคิดเอาไว้ว่าในอนาคตจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
อืม
ก็แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าในแบบจำลองของเรานะคะใช้ไฟ 12 โวลต์ค่ะ 12 โวลต์ค่ะ
อืม โอเคครับเยี่ยมยอดครับ
ครับขอเชิญอาจารย์ผู้ควบคุมทีมนะครับถ่ายภาพกับเด็กๆด้านบนครับ ขอเชิญอาจารย์ผู้ควบคุมทีมนะครับถ่ายภาพกับเด็กๆด้านบนครับ ตรงกลางนะลูก โรงเรียนสุดท้ายนะครับเตรียมพร้อมเลยนะครับโรงเรียนหนองบัวนะครับจากสพมเขต42นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ เพื่อให้เวลาเราเร็วขึ้นนะครับช่วงนี้ยังไม่มีคำถามนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนจากโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูนครับ